Banyan Tree Residence ผู้นำระดับโลกในด้านการอยู่อาศัยสุดหรู ร่วมกับ Mercedes-Benz เปิดบ้านต้อนรับลูกค้าที่มีศักยภาพที่ได้รับการคัดเลือก ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ และผู้ที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์ระดับพรีเมียม เพื่อสัมผัสความหรูหราของการใช้ชีวิตติดชายหาด ที่ได้รับรางวัลของอุรัสยา Property บนพื้นที่พัฒนาโครงการ Banyan Tree Residence Sichon จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมอบคอลเลคชันวิลล่าไลฟ์สไตล์สุดหรูที่ผสมผสานกับความสุขสงบได้อย่างลงตัวสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพสามารถบินตรงมาได้ภายในเวลาเพียง 1 ชั่วโมงสำหรับการเปิดตัวครั้งนี้มีแขกผู้มีเกียรติหลายท่านให้ความสนใจในการจับจองที่พักในโครงการสุดพิเศษนี้ Banyan Tree Residence Sichon มอบโอกาสพิเศษสำหรับผู้ที่มองหาสถานที่ที่เป็นมากกว่าบ้าน ที่นี่ผู้ซื้อกำลังลงทุนในไลฟ์สไตล์ที่ผสมผสานความส่วนตัวความหรูหราและความงดงามตามธรรมชาติ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกแล้ว Banyan Tree Group ยังนำเสนอโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจ ผ่านโปรแกรมการบริหารจัดการการเช่า จึงเป็นโอกาสที่จะได้ลงทุนในโครงการที่มีศักยภาพที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์อย่างมีนัยสำคัญในอนาคต